สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับช่อง US EVAN กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเว็บที่ไม่มีโฆษณาเลยนะครับ นั่นก็คือเว็บ
Brave.
ใช่เลยครับ มันเป็นเว็บที่ไม่มีโฆษณา ไม่มียังไงเนี่ยหรอ คุณดู YouTube แบบไม่มีโฆษณายังไงล่ะ เอาละครับ ขั้นแรกคุณก็ต้อง พูดมากเว้ย ขอโทษครับขอโทษครับ เอาละครับ คุณก็ต้องโหลดก่อน กดโหลดไปปุ๊บ โอเค ไม่ต้องอ่ะ ผมโหลดแล้ว ยกเลิกไม่ทัน ช่างแม่ง คุณก็กดติดตั้งอะไรเรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้วปั๊บ คุณก็ เข้ามาที่เว็บของมันนะฮะ นั่นก็คือเว็บ
Brave.
นั่นเองนะฮะ เมื่อคุณเข้ามาในหน้า YouTube เสร็จปั๊บ อุ้ย เมื่อคุณเข้ามาในหน้า YouTube เสร็จปั๊บ คุณจะเจอกับ QT เอ้ย ไม่ใช่ ปิดแล้วปิดแล้ว เมื่อคุณเข้ามาเสร็จแล้วปั๊บ คุณจะไม่เจอโฆษณาเลย ไม่ว่าคุณจะกดไปอันไหน มันจะไม่มีโฆษณาให้คุณเห็นแม้แต่นิดเดียว ไม่เชื่อคุณก็ดูสิครับ ผมไม่เจอโฆษณาเลย ไม่ว่าจะไปอันไหน ผมไม่เจอโฆษณาตรงนี้ ตรงนี้ สีเหลืองไม่มีครับ ไม่มีโฆษณา ไม่ว่าคุณจะเข้าคลิปไหน คุณก็จะไม่มีวันเจอโฆษณาแน่นอนครับ เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะนี่ไงฮะ ปกป้องขึ้นสำหรับเว็บไซต์นี้ มีทั้งแบบรุนแรง แบบมาตรฐาน แล้วก็อนุญาตให้ติดตามแอดทั้งหมดได้ แล้วก็อนุญาตที่โฆษณาได้ และติดตามแอดทั้งหมด ถ้าคุณไม่อยากได้ปั๊บ คุณก็กดแบบรุนแรงไปเลยฮะ เพื่อความสนุกในการชมนะฮะ เกมอะไรเนี่ย ช่างมัน แล้วคุณจะถามว่า เอ้า แล้วเขาจะได้อะไรจากการที่ไม่โฆษณาล่ะ นี่คือข้อสันนิษฐานของผมครับ เขาจะได้จากพวกสนับสนุนเหรียญคริปโตพวกนี้ฮะ พวกคริปโต พวก FTX อะไรพวกนี้นะครับ เขาน่าจะได้เงินจากพวกนี้ครับ เป็นส่วนใหญ่ และ คุณเห็นวอลเปเปอร์นี้ไหมฮะ เขาได้รับการจ้างครับ โดยการที่เราไปกดปรับแต่ง และก็กดดูว่าแสดงรูปที่ได้รับการสนับสนุน หรือแสดงรูปพื้นหลัง นี่เลยครับ เขาได้จากการที่สนับสนุนรูปวอลเปเปอร์ครับ เห็นไหมครับว่าเขาฉลาดขนาดไหน เขาไม่ต้องเสียตังค์ทำเอง เขาแค่รอรับเงินแล้วก็โฆษณา รูปไป รูปที่ใครต่อใครถ่ายมา เขาก็จะเอามาโฆษณาแล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้ด้วย Instagram ใคร โอ้ สวยจังวะ ช่างมันนะฮะ นี่ครับ รูปที่คุณเห็นทั้งหมดนั้นเป็นการ โฆษณาทั้งนั้นเลยฮะ นี่เห็นไหมครับ ผมมาแล้ว เว็บโฆษณา เว็บอะไรต่ออะไร นี่คืออาจจะเป็นเว็บเกมอะไรก็แล้วแต่เขานะฮะ ก็คงจะมีเท่านี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่เว็บที่ไม่มีโฆษณา <coughs> ไม่น่าใช่แค่เท่านี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเว็บไซต์ที่ไม่มีโฆษณาเลยนะครับ ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ผมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดถูกใจนะครับ ให้ถึง 10 ใจนะฮะ ใช่ครับ ให้ถึง 10 ไลค์ผมก็ดีใจแล้ว เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ